คราวนี้จะจะพิจารณายังไงว่า ฆราวาส ก็จะไป ตำหนิติเตียนคณะกรรมการที่เขาบริหารงานซึ่งเป็นงานโลกียธรรม ดูแล เรื่องการบริหาร ความเป็นหมู่บ้าน กับทัศนคติทางธรรมที่จะเรียกว่า เสมอสมานกันทางทิฏฐิอย่างนี้นะครับท่าน ผมผมว่ามันมันบางทีมันก็ก้าวล่วง ข้าม ข้ามไปจากคำว่าทิฏฐิเสมอกันแล้วไป ไปทำเอ่อเรียกว่าทำ สงครามทางทิฏฐิกันในเรื่องการบริหารอย่างนี้ครับท่าน หลักเกณฑ์อย่างไรครับถึงจะ เอาการบริหารกับเรื่องทิฏฐิเสมอสมานกันนี้มาพิจารณาครับท่านกราบเรียนถามครับ
มันมันมันก็ยากเหมือนกันเนาะ คือมีทั้งเสมอมีทั้งสมานไง
ครับ
คือจริงๆแล้วแม้เป็นโสดา ในระดับนี่อยู่ในเกณฑ์ในกรอบนี่ยังไม่พ้นโสดายังเป็นโสดาบัน โสดาบันเริ่มต้นโสดาบันค่อยๆขยับขึ้นไปโสดาบันกลางๆโสดาบันสูงขึ้นไปโสดาบันสูงสุดอะไรเงี้ย
ครับครับ
เพราะงั้นในความเป็นโสดาบันพวกนี้มันก็ยังมีความต่ำความสูงด้วยกัน จึงจะต้องแม้แต่เป็นโสดาก็ต้องปรับ
ครับ
โสดาเสมอกันแต่ก็ต้องสมานกันให้ได้เพราะมันยังมี มันเป็นโสดาเหมือนกันแต่โสดาไม่เหมือนกัน
อ่า ครับมันดีกรีแก่คนละอย่าง
อ่ามันจะต้องปรับตัวกันนะมันสูงกว่ากันมันยังมีข่มกันมันยังมีอะไรอะไรกันเหมือนกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น มันจะต้องปรับกันเหมือนกันเพราะงั้นโสดาก็เสมอโสดาเสมอสมานโสดาสกิทาก็เสมอสมาสกิทาอนาคาก็เหมือนกัน
ครับ
ต่างคนต่างจะต้องศึกษาฝึกฝนแล้วก็ต้องหัดปรับตัว ปรับให้เสมอสมานเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันหรอก มันไม่เท่ากันหรอกมัน
ครับ
จิตมันมีกิเลส ตัวที่ อุปกิเลสต่างๆนานามันยังมีอยู่ทั้งนั้นแหละมากน้อย นะผู้ที่มี
ครับ
ปฏิภาณมาก สามารถที่จะรู้ตัวได้ดีได้เร็ว ก็ทำความเสมอสมานได้ดีขึ้นคล่องขึ้น ผู้ที่ไม่ค่อยดีก็เสมอสมานกันอย่าง <laughs> เนี่ย
ของกระแพง
ดูดูไม่เบื่อเนี่ยในอโศกเนี่ยเยอะแยะเลย อ่าแงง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 กันได้ทุกระดับ
อ่า ครับ ตอนนี้อย่าง ฐานะฆราวาสนะซึ่งบางทีก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะอยู่ในภูมิ
หยาบ เขาไม่ค่อยรู้หรอก ไม่ค่อยทะเลาะกันหรอก เราคารวะไม่ทะเลาะไม่ค่อยทะเลาะกัน มันตกลงกันเป็นราคา เพราะว่า แต่ทีนี้พวกอริยะเนี่ย มันไม่ได้ตกลงกันเป็นราคามันตกลงกันเป็นนามธรรม
ครับ
มันเป็นนามธรรมมันก็เกี่ยงราคากันโอ้โหก็จะจ่ายกันก็จะตกลงกันก็จะ สงบสงครามได้กว่าจะ
อันนี้
ลงตัว มันต้องยึกยักกันเยอะเยอะแต่ทั้งโลกเขาจ่ายเป็นราคาเลยเพราะงั้นมันจบง่าย หยาบ
อันนี้ก็ยังเคยมีนะครับท่านที่เป็นรูปธรรมก็คือ ถ้า ถ้ามิตรดีสหายดีเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ ตำหนิการกระทำการบริหารหรือการประพฤติอะไรก็แล้วแต่ บางทีก็ ใช้หอกสวนไปว่าคุณธรรมคุณสูงแค่ไหนกันเชียวคุณถึง มาวิพากษ์วิจารณ์ฉันอะไรประมาณนี้
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องไม่สามารถตกลงราคากันได้ใช่ไหมครับ
เออนั่นน่ะ
คราวนี้ เรื่องของทิฏฐิ ที่จะเสมอสมานกันนั้น ผมยัง ยังพยายามที่ต้องหาทางออกให้ลงตัวในทางธรรมให้ได้ว่า ถ้าอย่างฆราวาส มีความรู้ความสามารถในทางโลกียะความรู้ ในเชิงเฉกตาในเชิงฉลาด ฉลาดในเรื่องเกี่ยวกับทัศนคติในการบริหารอย่างนี้นะครับท่าน
อืม
คราวนี้ก็ จะเพ่งเล็ง ด้วยความที่จิตไม่เป็นสุขในการที่จะมองคณะผู้บริหาร ซึ่ง ซึ่งบางทีก็ ข้าม ข้ามไปถึงขั้นว่า จะเป็นนักบวชก็ช่างท่านจะรู้สึกว่าจะข่มซะให้ได้นะครับท่าน
อืม
อย่างนี้ อย่างนี้จะเอาเรื่องทิฏฐิเสมอสมานกันมา มาให้เป็นสิ่งที่ลดละสังวรได้ยังไงครับ
อ้าวก็ก็นั่นแหละ ก็ตัวปฏิบัติจริงๆนั่นแหละ ก็ต้องคุณก็ต้องเข้าใจทิฏฐิก็คือต้องเข้าใจให้ได้ว่าอ๋อ ภาษามันมีแค่นั้นน่ะเสมอสมาน แต่ไอตัวปฏิบัติคุณก็ต้องปรับคุณก็คุณก็ต้อง รู้ตัวเองว่าเอ๊ะนี่เขาสูงกว่าเราเขาต่ำกว่าเรา จริงๆแล้วเขาสูงกว่าถ้าสูงกว่าเป็นขั้นๆตอนๆไปเลยโอ้ยเขาเป็นอรหันต์น่ะเราเองเป็นโสดาเองอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหา หรือก็เป็นโอ้ตั้งอนาคาเขาก็สูงกว่าเรา สกิทานี่มันก็ไล่เทีย ยิ่งโสดาบันด้วยกันก็ยิ่งเอ้ย มันจะไป มันก็ทะเลาะกันเยอะ เหมือนกับพี่ๆน้องๆเนี่ยรุ่นไล่ๆกันเนี่ยมันทะเลาะกันแต่พี่คนโตกับน้องคนเล็กมันก็ไม่มีปัญหาอะไรละ
ในสมัยพุทธกาล คง ไม่ค่อยมีปัญหาอย่างนี้นะครับ
โอ้ยมี
เพราะว่า
เหมือนกันนะ เหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่ายิ่งพุทธกาลนะยิ่งเยอะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่งจะสร้างพุทธศาสนาใหม่ๆไอ้เรานี่มาโถ มันระดับไหน สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว มันมีเชื้อของพุทธศาสนาเยอะแล้ว ขนาดนั้นมาถึง สองพันห้าร้อย ปีมันก็เสื่อมเกือบหมดแล้ว มันก็แต่มันก็ยังมีเชื้อยังไม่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 เหมือนกับ มัน ไม่อิโนอิเหน่เพราะงั้นเราพูดอยู่เนี่ยพวกเทวนิยมหรือพวก ศาสนาชาวนอกเขตของโลกุตระเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เขาจะไม่รู้เรื่องกับพวกเราเลย เขาบอกไอ้คนพวกนี้มันว่าบ้าบอ มันต้องเป็นอย่างเขาเขาถึงจะเป็นคนปกตินี่พวกนี้มันไม่ปกติพวกนี้ หรือไม่เขาใช้ศัพท์ให้สวยก็ว่าสุดโต่งไปเท่านั้นนะก็สวยหน่อย
ครับ
ที่จริงนะโอ้โหพวกคุณนะมันออกจากความเป็นคนไปแล้วเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้
ไม่ได้คนนะ
อืม
ไม่ไม่ได้คนก็เลยไม่ไม่เข้ากัน
ไม่ใช่คนเขาก็ถือเขาก็
ไม่ใช่คนมันก็เลยไม่เป็นเนื้อเดียวกัน
จัด เขาก็จัดเป็นเป็นอีกคนนึงมันไม่ใช่คน คนมันก็ต้องอยู่อย่าง ความคิดความนึกแบบที่เขาคิดเขานึกสิ
อืม
อันนี้มันเกินกว่า
เป็นคน อืม เป็นคนนะถ้าได้ยินคำแบบนี้มันต้องมันต้องโกรธสิ พวกคุณมันไม่โกรธเลยมันพวกคุณมันไม่ใช่คน
อ่า ไอ้แบบนี้ไม่ใช่คน เออถ้าเขาพูดกันว่าเราขนาดนี้ไม่โกรธมันก็ไม่ใช่คนนะที
เพราะเราไม่เป็นคนไงคะ
ก็นั่นแหละ เพราะเขาเขาเขาถูกเหมือนกันเขาก็พูดถูกเขาว่าเราไม่ใช่คนใช่เพราะเราเป็นอริยชน ไม่ใช่
นี่ต้องไปอ่านคนคืออะไรเนี่ยก็ว่าไม่ใช่คนเป็นอะไรอ่ะ
คน
ต้องไปอ่านคนคืออะไร
อืม
แปลว่ากวน
ไม่ใช่ แสดงว่าไม่ได้อ่านนี่แสดงว่าอ่านไม่เป็นเนี่ย อันนี้เด้าเนี่ยรู้เลยว่าสองคนเนี่ยเด้า
อ้าวต่อไปค่อยพยาบาลตุ๊กติ้วอะไรกันนางอ่านหนังสือไม่เป็นนะ
ไม่ทราบของอาแป้งจบหรือยังคะอ๋อยมีประเด็นนิดนึง